5 โรค 5 โรคที่มาพร้อมกับพุง ปอดทำงานได้ไม่เต็มที่มันเกิดเป็นอันตรายแน่นอน เพราะว่าภาวะจากการที่เราอ้วนลงพุงทำให้การทำงานของปอดลดลง อันนี้ต้องระวังมากๆ ข้อที่ 2 การทำงานของหลอดเลือดผิดปกติ พบว่ามีการศึกษาวิจัยคนที่อ้วนลงพุงมากๆ จะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบตัน และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว ซึ่งอันนี้เราต้องระมัดระวังสูงมากและพูดเลยว่าหากอัตราส่วนของเอวต่อความสูงเพิ่มขึ้นทุก 0.1 จะทำให้เสี่ยงเกิดการภาวะดังกล่าวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่มีไขมันส่วนเกินต้องระวัง 3 เสี่ยงต่อภาวะเบาหวานน่ากลัวมาก เพราะไขมันที่พบในคนที่ภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยจะทำให้มีการกระทบต่อการทำงานของหลอดเลือดต่างๆ ข้อที่ 4 ที่สำคัญมากๆ คือระดับคอเลสเตอรอลและโรคหัวใจมีโอกาสเป็นมาก 5 เสี่ยงต่อโรคสมอง หรือโรคอัลไซเมอร์